คือรอบนั้นตันมาก คือรับตัวเองไม่ได้เราก็เลยอยากลด ใครจะถามอะไรถามมานะสีมงคลใส่สีน้ำเงินสีแดงนะครับหรือว่าจะเป็นสีเหลืองเดี๋ยวผมจะไปใส่เสื้อสีแดง อันนี้แหละเนี่ยภาพเนี้ยคือ เนี่ยดูเนี่ย อันนี้คือรอบที่แล้ว อันนี้คืออ้วนมากอ้วนจนไม่กล้าลงรูปอะครับมันอ้วน อันนี้รอบที่แล้วนะ นี่เพราะว่าเมื่อก่อนคุณไม่ได้อ้วนเป็นคนดูแลสุขภาพตัวเองนี่ ก็จะประมาณนี้อ่ะมา พี่แอดมินปล่อยหรือยัง ใช่ครับลงทุกห้องเลย อ่ะรอพี่แอดมินแป๊บหนึ่ง <coughs> วันนี้นะครับเป็นวันดี รับคำอวยพรเด้อไปเราไปตรงปู่กันดีกว่า จะอวยพรให้ ผมว่าวันนี้เลขผมต้องเข้า ชาอะไรคะน่าทานเป็นชาเฮอร์บไลท์แม่ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาให้ดูแล้วกันนี่เป็นชาตัวนี้ครับ ใครที่ขายเฮอร์เบไลท์อ่ะแม่ๆก็ทัก ก็เข้าไป search ในเฮอร์เบไลท์ครับมันจะเป็นชา2ตัวจะเป็นชาตัวนี้นะครับ ผมจะใส่2ช้อนแล้วผมจะอันนี้ผมก็จะใส่2ช้อนและตัวนี้ที่ผมบอกมันเป็นโปรตีนนะครับ อ่ะ วันนี้นะครับก็ขอบารมี จากองค์ปู่สิริโทบารมีจากแม่ศรีปทุมมานะครับบารมีจากองค์ปู่เนรการบารมีจากองค์ปู่พญาศรีสัตนคราชนะบารมีจากองค์ปู่รือ และพญานาคทุกเหล่าตระกูลที่อยู่ในที่แห่งนี้หรือไม่ก็ตามนะครับ รวมถึง องค์ท้าวเทพสุวรรณพญายักษ์ทุกตระกูลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกนับถือ วันนี้ขอให้แนวทางรัฐบาลไทยที่ลูกได้แบ่งปัน เพื่อเป็นแนวทางให้กับทุกท่านขอให้เลข ลูกแตก3ตัวเด้งบนเด้งล่างและแต่ปู่ย่าท่านจะโปรดเมตตา ขอให้คนที่เข้ามาดูได้ปลดหนี้ปลดสินและลูกขอเป็นสะพานบุญเพื่อช่วยเหลือคนที่ลำบากยากจนต่อไปขอให้องค์ปู่แม่ย่าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกคนเคารพนับถือช่วยประทานโชคประทานลาภประทานทรัพย์ประทานสมบัติให้กับทุกๆคนที่ดูไลฟ์สดหรือดูย้อนหลังหรือที่เข้ามาเห็น เลขของเราในวันนี้ได้มีโชคมีลาภเฮงรวยๆปังๆด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ ขอให้เฮงรวยๆนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าระฆังทิเบต เขาเรียก ไอ้ บอกเขาว่าเดี๋ยวเพิ่งไปเลยจะเอานมแป๊บนึง
เดี๋ยวจะเพิ่งไปเขาจะเอาอยู่
เดี๋ยวแป๊บนึงครับรอแป๊บนึง
คอยสักแป๊บนึง
อ่ะจะปล่อยแล้วนะครับแม่ แล้วก็ตัวนี้เป็น2ตัวที่กินก็จะเป็นมันจะเป็นไฟเบอร์นะครับแล้วก็จะเป็นวิตามิน B รวม แต่ว่าไม่ค่อยได้กินแล้วอันนี้กิน4เม็ดอันนี้กิน2เม็ด อันนี้เป็นน้ำมันตับปลาที่ขายดีมาก เป็นแบบนี้ อ่ะมาปล่อยเลขครับ ก่อนจะปล่อยนะครับผมขอปล่อยเมื่อวานก่อนเผื่อใครไม่ทัน โอ้ยหนกหู ก่อนจะปล่อยนะ เอาเลขอันนี้ไปก่อน เมื่อวานใครดูไม่ทันนี่คือเลขเมื่อวานนะครับอันนี้คือเลขเมื่อวานนะครับผิดถูกขออภัยแต่ผมเห็นตอนนั่งสมาธิคือ065เอาไปตัดเล่นเองเฮ้ยมันออกไปแล้วเนาะ มันออกหวยธกส.ไปแล้วนะ ใช่ไหม มันออกหวยธกส.ไปแล้วนะ605เนี่ย อ่ะต่อไปจะเป็นสายด่วนรัฐบาลเป็นเลขธูปนะจ๊ะ ผิดถูกขออภัยนะครับ นี่คือเลขธูปนี่คือเลขธูปบวงสรวงนะครับ ขยายก่อนนี่คือเลขธูปบวงสรวงนะครับจัดเลยนะครับออมสินรัฐบาล782 782ตัดเล่นได้เลยนะครับให้แค่นี้ ให้แค่นี้นะครับอย่าลืมเลขบ้าน 44/62 ฝากวันเกิดไว้วันที่ 19อ่ะแม่แคปครับ เลขบวงสรวงบอกแล้วให้แค่นี้782ตัดเล่น78 72 82ใครไม่ชอบผ่านตัวนี้เป็นเลขที่มันเว็บเข้ามาก็คือ83แล้วก็38นะครับ แคปครับวันนี้ขอให้โชคดีขอให้ปู่ย่าประทานพรขอให้เรามีโชคมีลาภร่วมกันผิดถูกไม่ก็ขออภัยนะครับขอให้รักไม่เหมือนเดิมอย่าด่าอย่าว่ากันนะครับหวยเป็นแค่แนวทางขอให้ทุกท่านเล่นอย่างมีสติวันนี้ผมขอให้แม่ทุกท่านโชคดีมีความขอให้เฮงๆขอให้เรามีโชคร่วมกันอีกเด้อมื้อนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆปังๆนะครับสวัสดีครับชอบไปซื้อเลยนะครับแม่สวัสดี